ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ ช่องพังเพชรมณีค่ะ วันนี้ อากาศครึ้ม พ่อใหญ่กลัวฝนตกเนาะ เอาแม่เพชรมาไว้ในป่า เอาหญ้ามา เอาเนเปียมาให้คุณแม่ของเราค่ะ พ่อควานนู่น เสื้อสีฟ้าๆเนาะ วันนี้แม่เพชรมีเพื่อนมาด้วย เพื่อนซีด้วย ไปเรียกมาพ่อใหญ่ ผูกช้างเสร็จวิ่งหนีเลย เช้าเย็นก็มาทุกวันค่ะ พี่เจ้านิ่มของเรา แม่ของเราวันนี้อยู่ตามป่า กลับบ้านแล้วพี่นิ่ม เพื่อนกลับบ้านแล้วแม่เพชรพี่นิ่ม ผูกพ่อควานผูกแม่เพชรเสร็จ หูตั้งกลับบ้านเลย ไม่เห็นเลย ค่ะ ช่องพังเพชรมณีค่ะ ได้ยินเสียงพ่อ เรียกพี่นิ่ม หันหัวฟุดฟัดฟุดฟัดหาเลย เขาแม่เพชรของเรานี่หวงหวงควานนะนี่ ควานจะใกล้ควานคนอื่นใกล้ไม่ได้เลยนี่ จะหยอกพ่อควานไม่ได้เลย จะพูดเล่นกับพ่อควานจะหวง อย่างนี้เลยค่ะหวงพ่อควานเลย ถ้าได้ยินเสียงคนเรียกพ่อควานไม่ได้เลยนะนี่ โอ้นี่เพื่อนสีมาแล้วนี่ นี่เพื่อนสีแม่เพชรมาแล้วนี่โอ้ยยืนใกล้กันเลย สนิทกันโอ้ยไปใกล้แม่เพชรอีกแล้วนี่อะไรคุณคุณพี่นิ่ม อะไรเนี่ยนี่ค่ะก็น่ารัก ตอนเช้าตอนเย็นก็มามากับพ่อใหญ่มาผูกช้าง มาผูกมามัดค่ะคนภาษาอีสานเรียกผูกเนาะไอ้คนไทยก็เรียกมัดค่ะเพื่อนแม่เพชรค่ะ พี่คุณพี่ไม่มานะ พี่หมีไม่มา มันแต่เจ้านิ่ม หวงพ่อควาน กลัวมีคนเอาพ่อควานไป เสียง
ให้กินยาไหม หานิ่มเด้อ
มาหาพี่นิ่มเลยแม่เพชร เพื่อนซีเร็ว ไปไหนไปไหน ไปด้วยกัน นู่นค่ะไม่ไม่ต้องกลัวรอด ใต้ท้องไปแล้ว ไม่กลัวเลยค่ะพี่นิ่มของเราแม่เพชรนี่แหละเพื่อนซีแม่เพชร รอดท้องรอดอะไรไม่เป็นไร ใต้ท้อง เพื่อนซี อยากให้แม่เพชรหยอกเอาหยอกกันดูสิ เพื่อนซี นี่ค่ะ เจ้านิ่ม ไปกินหญ้าไปแม่เพชร เดี๋ยวพี่นิ่มจะกลับบ้านแล้วกลัวฝน ค่ะ ไปแล้วไปแล้วอยากกลับบ้านแล้ว เพื่อนซี พี่นิ่ม นิ่ม ไปเห็นรูแย่แล้วมั่งนี่อย่าไปทำไร อย่าไปควัดเขานั่น ไปไล่แย่แล้ว ห้ามไปขุดเด้อนะขุดแล้ว ขุดแล้วขุดแล้ว
นี่
ไปทำลายแย้แล้ว ค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ อะไรแม่เพชรจะไปขุดกับพี่นิ่มบ่ เจ้านิ่มบ่ เห็นเจ้านิ่มขุด มือทุบปุ้งปุ้งเลยดีใจ
ป่านี้ก็ไม่มีไม่ใช่ไม่มีอาหารถ้าไม่เอาอาหารมาให้ไม่ได้กินหรอกมันกินไม่ได้
มันเป็นป่าเฉยๆค่ะเอามาปลูกทิ้งไว้เฉยๆต้องเอาเอาอาหารมาให้
ป่าเล็บแมว
ค่ะ โอ้ย ป่าเล็บแมวว่าอย่างนั้นพ่อควรเขาไม่ใช่เขาไม่ให้เรียกป่าเล็บแมว ภาษาไทยเขาเรียก ป่าอะไรมันเป็นลูกสีดำๆอ่ะมันมันเป็นหนาม ค่ะ
เล็บแมวแหละ
เขาเขาเรียกเล็บเล็บเหยี่ยวภาษาไทย
เนี่ย
เล็บเหยี่ยวว่าอย่างนั้นนี่แต่ลูกมันหมดแล้วนี่มันเป็นป่าอย่างนี้นี่ เป็นป่า
เนี่ย
เจ้านิ่ม ได้ไหมแย่น่ะไปแล้วนุ่น ไม่สนใจแม่เพชรเลยเนาะ มาด้วยกัน ไปแล้วหันตูดให้แล้วแม่เพชร พี่นิ่มไปแล้ว
ยังไม่ไปเดี๋ยวก็มาคืน ไล่แย่อยู่ไล่แย่อยู่ หมาก็อยากเล่นก็สร้างสร้างก็อยากเล่นก็หมาหมดมาเรื่อย
หวง ช้างก็หวง พี่นิ่มโอ้เป็นอะไรคุณแม่หวงกันแล้ว เอาแล้ว พี่นิ่มหาย กูมาหากันแล้ว มาเจอกันแล้ว นู่นไปฝั่งนู้นแล้ว
นี่อะไรอย่างวะนี่มันนี่มัน
เห็นพี่นิ่มไล่แยะอยู่ไม่ได้แล้วแม่เพชร
ใช่เขาบอกมีคนมีคนมีกล่อง นี่ไม่ใช่แน่นี่
เจ้านิ่ม มาอยู่กับแม่เพชรเร็วแม่เพชรตามหานี่
ช้างก็เดินตามหา
จะไปไหนอีก แม่เพชรตามหาอยู่นี่ ร้องหาอยู่ยังวิ่งหนีเลยนี่ โอ้ยไม่ได้การเลยเพื่อนนี่
ไปแล้วนู่นนู่นไปกองหญ้าแล้วไป ไปกองหญ้าแล้วไปนู่น
นี่ค่ะ เจ้านิ่ม เช้าเย็น พามาผูกช้าง นี่ค่ะ มามานี่มาหาแม่เพชรนี่เห็นไหมแม่เพชรร้องหานี่ นั่งลงนั่งลง ไม่อยู่เลย วิ่งอย่างนั้นแหละแม่เพชรก็ร้องหา ไปแล้ว เจ้านิ่มมาอยู่ด้วยหรอกแม่เพชร เห็นแย้แล้วไม่อยู่เลย ตามหาแย้ นี่แหละ
เดี๋ยวจะพามาหาหยาเพื่อจะทายไปด้วย ไปเอาสิเด้อ
ค่ะ ดูแม่เพชรของเรา กับพี่นิ่ม พี่นิ่มยังไม่ แม่เพชรตามหาก็ยัง ไม่อยู่กับแม่เพชรเลยเพื่อนซีนี่ ไปหาแต่ ทำลายขุดแย่
เอาลงเนี่ยหยิบมาสั่งแล้ว
ไม่รู้ภูมิใจอะไร
มันไปไหนหืม หืมเจ้านิ่ม นิ่มหรือ
นี่ค่ะ นี่เจ้านิ่มของเรา
มีโอ้
นี่แม่เพชร
โซ่ตึงแล้ว
ค่ะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยค่ะช่องแม่เพชรมณีค่ะ วันนี้พี่นิ่ม ของเรา พามาผูกช้างมัดช้างตอนเย็น ค่ะ พี่นิ่มก็ กลัวแม่เพชร วิ่งหนี
ลอดท้องเฉยแล้ว
แม่เพชรก็อยากไปหาพี่นิ่ม ค่ะ แต่พี่นิ่มก็ไม่สนใจ ค่ะ ก็สวัสดีเช่นเคยค่ะช่องพังเพชรมณีค่ะ คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่เนาะ เจ้านิ่ม ค่ะสวัสดีค่ะ